One day trip ของพวกเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ at กาญจนบุรี สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคืนวันเสาร์เนาะเราเพิ่งเลิกงานกันนะคะ คนวันหยุดน้อยแบบเราก็ต้องมาเที่ยวแบบนี้เนาะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้นะเราเดินทางมาถึงตอนนี้น่าจะเป็นเกือบ5 ทุ่มนะ ตอนนี้เราพักที่นี่นะคะ บ้านสุขซอย5ราคาย่อมเยานะคะสำหรับพักแค่แป๊บเดียว พอยของเราในการมาเที่ยวการครั้งนี้นะคะ เราจะไปทุ่งทานตะวันกันนะคะพรุ่งนี้เช้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะไปเลย
Tomorrow.
เช้าแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ7:30บรรยากาศตอนเช้าดีมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองคันนะคะทริปนี้มา2 คันนะโอเคนี่ที่พักของพวกเรานะ One day trip ของพวกเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ at กาญจนบุรี ตอนนี้นะคะก็จะมาถึงร้านแล้วนะคะ กับ Family ของเรานะ เดี๋ยวเราไปร้านนะ ชื่อร้านโกกุ๊กใช่ไหมไม่แน่ใจ
มันเป็นร้านอะไร
น่าจะเป็นร้านโจ๊กเปิดหม้อหรือก๋วยเตี๋ยวเปิดหม้ออะไรสักอย่างตะกี้เห็นแบบจำไม่ได้
ก็นี่นะครับ ใครมาก็จอดรถในซอยนะครับ นี่
ค่ะเขาห้ามจอดไหนคะ
ห้ามจอดในปั๊มนะครับ
ชื่อร้านโกกุ๊ก อิ่มมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะกลับไปที่พักนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปไร่ทานตะวันนะคะ
2,000 years later.
แล้วไปไหนกันต่อครับเนี่ย
ไปทุ่งทานตะวันสิคะ
ชื่อว่า บ้านไร่นายรุ่ง
ไปแล้ว
โอเค ตอนนี้เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ นี่ เย่ถึงที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูคันนู้น <laughs> แอบวางแบบนี้
คันใหญ่ยังไง เบลอเลย
<laughs> ไปไหนคะเจ๊
โอ้มันหนักไอ้นี่แม่ว่าเนี่ย
<laughs>
กดประตูแล้ว
ตอนนี้เราได้ที่จอดรถแล้ว คนเยอะมากเลย รถมานี่หมดเลยอะเนี่ย
อืม ไป ไปฝนไหมไปฝน
ของฟาร์มของหลวงแล้ว กำแพงสวยมากเลย
พูดดังๆค่ะ
เหมือนที่เขาใหญ่ปะ
อืม
จำได้ไหมที่เคยไป
คล้ายๆ คล้ายๆที่เป็นคาเฟ่ใช่ไหม
เรามาถึงทางเข้าแล้วนะคะ มันจะมีค่าเข้าเนาะเสียคนละ 40 บาทนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ40นะ เด็กคนละ10 บาท เฮ้ ได้บัตรมาแล้วนะคะ บ้านไร่นายรุ่งอ่ะพกคนละ
ต้องพกด้วยเหรอ
ก็พกเผื่อเขาตรวจ ไอ้พวกเนี้ยมันจะอยู่ได้ถึงวันที่30นะ
มันเริ่มเหี่ยว
เขาก็จะโละปลูกอย่างอื่น
อืม เป็นช่วงเทศกาล
ตอนนี้เราสองคน <laughs> ร้อนมากเลยค่ะ เหนื่อยมาก คนเยอะแล้วก็แดดร้อนด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้เกือบจะบ่ายโมง
ไป เดี๋ยวเราจะ กลับแล้วใช่ไหม
เราจะไปแวะกินข้าว กินกาแฟที่คาเฟ่นะคะ อยู่แถวๆเนี้ยแหละ
ไปเดี๋ยวไว้เจอกันที่ต่อไปเลยนะครับ
โอเค เย้สถานที่สุดท้ายนะคะ โคฟี่คาเฟ่นะคะ